ท่านประธานที่เคารพ กับผมวัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ขออนุญาตเรียนท่านประธานว่า เมื่อวานนี้มีโอกาส รับฟังข่าวสารบ้านเมือง เกี่ยวกับการกู้เงินของรัฐบาลทั้งสองครั้ง ไม่ว่าครั้งที่หนึ่งใน1ล้านล้านบาทหรือครั้งที่สองใน5แสนล้านบาท นักข่าวเขาก็สนทนากันไปสนทนากันมาเนี่ย มีอยู่สองบรรยากาศด้วยกัน บรรยากาศแรกของการสนทนาก็คือว่า เขาสนทนาถึงบรรยากาศการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร เขาบอกสภาผู้แทนราษฎรอภิปรายกันหนัก ใช้เวลากันนาน อาจจะ ใช้ภาษาที่รุนแรงบ้าง แต่ก็ถือว่ามีสาระที่ ไปได้ระดับหนึ่ง เขาก็พูดพาดพิงมาถึงสมาชิกวุฒิสภา ว่าจะมีการอภิปรายเรื่องเกี่ยวเงินกู้เนี่ยในวันนี้ เขาก็พูดทีเล่นทีจริงก็คงผ่านไปสบายๆโดยไม่มีอะไรที่ จะต้องไปวิตกกังวล ผมก็สดับรับฟังในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับ แต่ผมก็มีความรู้สึกว่าหลังจากที่ได้ฟัง ท่านประธานทั้ง3คณะเนี่ย ได้นำเสนอต่อ ที่ประชุมแห่งนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าเราจับสาระสำคัญดีๆจริงๆเนี่ยผมก็มีเต็มไปด้วยสาระที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นประโยชน์ เพียงแต่ลีลาอาจจะไม่มันเท่ากับสภาผู้แทนราษฎร สำหรับผมเองนั้นผมขออนุญาตท่านประธานจะใช้ PowerPoint อธิบายสิ่งที่ผมจะ นำเสนอต่อที่ประชุม 5-6 แผ่นเท่านั้นแหละครับ ก็คิดว่าจะใช้เวลาของสภาไม่นาน ในแผ่นที่หนึ่งแน่นอนล่ะครับ การพูดถึงเงินกู้5แสนล้านบาทเนี่ย หนีไม่พ้นจะต้องกลับไปดู1ล้านล้านบาท ที่เป็นพระราชกำหนดได้มีการมีผลบังคับใช้ตั้งแต่18 เมษายนพุทธศักราช 2563 1 ปีล่วงมาแล้วครับ ว่าเราใช้เงินใช้ทองใช้ภาษีอากรราษฎรเนี่ย ไปมากน้อยเพียงใด และใช้อย่างไร ต้องเรียนท่านรัฐมนตรีและคณะว่าอาจจะต้องพูดอะไรตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าเรา มีน้ำหอมกันเยอะละ อันที่สองคือวันนี้ครับ5แสนล้าน บังคับใช้ไปแล้ว20 พฤษภา 2564 ในสองฉบับเนี่ย จำเป็นจะต้องเชื่อมโยงให้ถึงกันและกันได้ เนื่องจากวางฐานการใช้เงิน ไม่ต่างกัน ใน3ด้านด้วยกัน ถ้าพูดในภาษาเชิงการพัฒนาสังคมคือ1ด้านการช่วยเหลือป้องกัน ก็คือเรื่องการแพทย์ที่อาจารย์หมอเจตได้สาธยายไปแล้ว เรื่องที่สองก็คือการที่จะ เยียวยาเขา จะเยียวยาเขาอย่างไร และสุดท้ายคือการฟื้นฟูให้สถานภาพนั้นกลับคืนมาได้อย่างไร ทั้งสองฉบับวางฐานเดียวกัน วางเรื่องเดียวกัน แต่ตัวเลขต่างกันเท่าตัว นะครับ แผ่นที่สองครับ ในพรบเงินกู้1ล้านล้านบาทเนี่ย ถ้าท่านประธาน และท่านรัฐมนตรี ได้ดูแผ่นภาพที่ปรากฏบนจอ ไปทีละตัวนะครับณทางการแพทย์ใช้ไป 44,479 ล้าน ผมชื่นชมนะ ว่าเราไปได้ดีจริงๆในระบาดครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยอาจจะแย่ครั้งนี้ ที่สภาผู้แทนราษฎรอภิปรายกันหนักเรื่องวัคซีน ถูกเทกันละเนระนาด ปัญหาที่ใครผมไม่ทราบ แต่เป็นโจทย์ใหญ่ภายใต้เงินก้อนใหญ่ ที่ประชาชนเขาสงสัยและถามว่าวัคซีนมันหายไปไหน ก็คงต้องตอบกัน และผมก็เชื่อว่ารัฐบาลตอบได้ ประเด็นนี้ไม่น่าห่วงนัก แต่ผู้แทนประชาชนเพราะเขารู้สึกเขาถูกเทกันเยอะมากนะครับนี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง อันที่สองเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ย เรามีคำ จำกัดความเยอะมากจนเรางงมากมันคืออะไร เช่นเราไม่ทิ้งกัน เราชนะ มาตรา33เรารักกัน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ผมสนใจมากคือสองกลุ่มท้าย ก็คือเยียวยาเกษตรกรและกลุ่มเปราะบาง ท่านประธานที่เคารพครับ ในเกษตรและกลุ่มเปราะบางเนี่ย โดยเฉพาะ เกษตร 15,000 บาทต่อครอบครัว10 ล้านครอบครัวอันนี้ผมชื่นชม ไปถึงครับ เกษตรกรพอที่จะมีเงินเนี่ย ไว้เยียวยาชีวิตตัวเองและครอบครัวได้ ส่วนกลุ่มเปราะบางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนพิการผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดไม่ต้องพูดถึงเด็กแรกเกิดเขาได้อยู่แล้ว เพิ่มจำนวนไปแล้ว ถ้าได้ท่วนทั่วก็จะดีแต่นั้นไม่เป็นไรเอาไว้โอกาสหน้า ปัญหาสำคัญของการเยียวยาในทุกกลุ่มเนี่ย มันมีคำถามสำคัญก็คือว่า เรามีตัวเลขของบุคคลที่ไม่มีฐานข้อมูล 3-4 ล้านคน เอกสารท่านระบุเอาไว้ด้วย คำถามคือ มันจะไปถึง 3-4 ล้านคนนี้ได้ยังไง ถ้าราชการยังทำงานตั้งรับอยู่แบบนี้ มันไปไม่ถึงเขา นั่นเป็นคำถามใหญ่มาก จะไปถึงคน 3-4 ล้านคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางได้ยังไง ฝากเป็นการบ้านนะครับ ถ้ากระทรวงทบวงก็จะนั่งเฉยอยู่กับที่ไม่ออกไปทำงานกับชาวบ้านฝันกลางวัน ตัวเลขมันจะลอยขึ้นมาหลอกประชาชนไปอย่างนั้น นั้นกรุณาทำมาตรการเชิงรุกให้หนัก ไปถึงกลุ่มเปราะบางให้เร็วที่สุด นี่คือประเด็นที่สอง มาเรื่องประเด็นสำคัญครับท่านประธานที่เคารพการฟื้นฟู 246,213 ล้าน วางไปแล้ว237 โครงการ ขอยอดไปสไลด์แผ่นต่อไปครับ สไลด์แผ่นต่อไปฮะ ในการฟื้นฟู 246,000 เนี่ยวางไว้5เรื่อง เรื่องที่1คือสร้างอาชีพเศรษฐกิจฐานราก 2ส่งเสริมอาชีพ 3สร้างรายได้คนพิการ 4จ้างงานใหม่ แล้วก็5กระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น คำถามใหญ่มากครับ ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ เราเห็นภาพชัดเพียงภาพเดียว ถ้าพูดตรงไปตรงมานะครับอย่างไม่เกรงใจ เราเห็นภาพชัดคือการจ้างคนเท่านั้นเอง ในมติครม.วันที่6 ตุลา 2563 เราจ้างคน 60,000 คนลงไปทำงานใน 3,000 ชุมชน 3,000 ตำบล โอเค ทำอะไรเราไม่รู้แต่ดีใจละ อย่างน้อยคน 60,000 คนมีงานทำ มติครม.ล่าสุด วันที่ 8 มิถุนา 2564 ผมดีใจมากเนื้อเต้นเลยนะครับ อีก 10,000 คน ที่จ้างลงไปทำงานกับชาวบ้านในชุมชน เอาละจะทำอะไรผมไม่รู้แล้วนะแต่ 10,000 คนมีงานทำมันเป็นภาพชัดเพียงภาพเดียวครับท่านประธานที่เคารพ ก็คือภาพการจ้างงานใหม่เท่านั้น มันจะเกิดคำถามในแผ่นที่4ครับแผ่นต่อไปครับท่านประธาน คำถามสำคัญครับ เรามีเอกสารชิ้นนี้อยู่ในมือ ก็เพิ่งได้รับวันนี้นะ ก็คือเอกสาร ที่ว่าด้วยรายงานผลดำเนินการตามมาตรา 10 ของพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เมื่อปี 63 อยู่ในมือผมนี่แหละครับ มันพร่ามัวมาก ไม่รู้ว่าไปทำอะไรกัน ผมเชื่อว่าท่านทำ แต่การประชาสัมพันธ์นั้นอ่อนปวกเปียก จนบอกไม่ได้ว่าไปทำอะไร นอกจากจ้างคนที่ผมว่า อันที่สองที่ตลกที่สุด ท่านช่วยดูในหน้าทั้งหมดรายละเอียดนะครับ เนี่ยด้านในสถานะอนุมัติแผนงานโครงการ ในรายงานแผนงานที่3จำนวน35โครงการเนี่ยอยู่ในมือเนี่ย มันไม่สัมพันธ์กับโควิดเลย เสนอโดยใครครับ กรมท่องเที่ยว กรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมการปกครอง กรมอุทยาน กรมส่งเสริมการเกษตร กรมหม่อนไหมกรมป่าไม้ กรมพัฒนาชุมชนกรมจัดหางาน โครงการนี้เป็นโครงการตกท่อเก่าทั้งนั้นในงบประมาณปกติ เอามาสวม เข้าไปในงบเงินกู้ครับ ท่านดูสิครับ โครงการพัฒนาศักยภาพแหล่งเรียนรู้ด้านสัตว์ป่ามันเกี่ยวอะไรกับโควิด ผมไปดูเรื่องชาวบ้านมีน้อยมาก ที่เห็นและประทับใจ พอไปได้นะครับเช่น โครงการแปลงใหญ่กระบือชลบุรีครบวงจร อันนี้โอเค เป็นเรื่องชาวบ้าน นะครับ โครงการ ของวิทยาลัยสถาบัน วิทยาลัยชุมชน พัฒนาผลิตภัณฑ์ส่งเสริมศักยภาพสมาชิกสหกรณ์ผู้ทำนาเกลือ มันลงไปถึงชาวบ้าน ผมคิดว่านี่คือความไม่สัมพันธ์ในข้อที่สอง ข้อที่สามที่ผมคิดว่าเป็นอันตรายมากสำหรับเงินกู้ก้อนเก่าและก้อนใหม่ ก็คือท่านยังใช้วิธีการพิจารณาโดยกลไกราชการเป็นพ่อและเป็นแม่ เจ้าโครงการเสนออนุกรรมกรกรรมการแล้วเข้าครม.จึงไม่แปลก ที่สมาชิกอภิปรายแล้วว่า มันจ่ายเงินไม่ออก มันจ่ายเงินไม่ออกครับ มาแผ่นสุดท้ายครับท่านประธานก่อนแผ่นสุดท้าย ผมมีข้อเสนอครับ ผมคิดว่าในงบ ที่ฟื้นฟูอย่างเดียวใน500,000 ล้านเนี่ย 170,000 ล้านเนี่ยหารสองเลยครับ ครึ่งหนึ่งใช้ระบบเดิมทำไป อีกครึ่งหนึ่ง ให้จังหวัดจัดการครับ จังหวัดจะต้องให้ประชาชนร่วมคิดและร่วมทำงาน เขาต้องเป็นเจ้าของครับ ไม่ใช่สภาพัฒน์เป็นเจ้าของ ไม่ใช่รัฐบาลเป็นเจ้าของ แต่ประชาชนเป็นเจ้าของ ร่วมคิดร่วมดำเนินการ แผนต่อไปครับ ถ้าเราดูข่าวนี้ อาจจะเหมือนเป็นคำตอบว่า มันลงให้ชาวบ้านแล้วนะ บอร์ดอนุมัติ หมู่บ้าน แห่งละ 200,000 เหมือนกับว่าจะไปได้ ในวงเงิน 16,000 ล้าน เทียบตัวเลขผมกลับไปหน้าเดิมครับ 85,000 ล้าน เงินลงต่างจังหวัดต่างกันมาก ลงตำบลดีแล้วหมู่บ้านดีแล้ว แต่อยากให้เป็นแบบนี้ ร่วมคิดร่วมทำงานแผ่นสุดท้ายก็ท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ รัฐบาลกู้เงิน1 ล้านล้านบาท แล้วก็อีก500,000 ล้านบาท เป็นหนี้สาธารณะครับ ทุกคนต้องรับผิดชอบ ผมคนกวาดถนนคนเร่ร่อนคนพิการคนขอทานเป็นหนี้หมด ต้องใช้เงินให้ดีครับ ต้องใช้เงินให้ดีและให้ประชาชนใช้ครับ เงินกระจายลงหมู่บ้านเท่าไหร่มันหมุนเวียนมากเท่านั้น เศรษฐกิจฟื้นเท่านั้น ฝากไว้เท่านี้ครับท่านประธานขอบพระคุณครับ